ทำดีได้ดี easy life ทำดีทำง่ายแค่ใจอยากทำ
ที่นี่เขาล่ำลือกันว่ามีเตาเผาที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ อยากจะรู้จริงๆว่าจะใหญ่แค่ไหน โอ้ ใหญ่จริงๆ สมคำล่ำลือจริงๆครับ
เมื่อเราอ่านเอกสารทางประวัติศาสตร์ในพงศาวดารต่างๆมักจะบันทึกเรื่องเกี่ยวกับการสงครามมีการขยายราชอาณาเขตมีการพิทักษ์ดินแดนอะไรต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่เนื้อหาจะเป็นอย่างนี้ ไม่ค่อยได้บันทึกสภาพทางสังคมและเศรษฐกิจ
เต้โชคดีมากๆเลยครับที่ได้อาจารย์บรรหารมาให้ความรู้เกี่ยวกับเตาเผา
แหล่งเตาเผาแม่น้ำน้อยในบริเวณนี้ถ้าท่านมาในวันนี้ท่านอาจจะพบซากเตาเผาเพียง 4-5 เตา จริงๆแล้วในอดีตมีเป็นหลัก200กว่าเตาในอาณาเขตหลายไร่
การค้นพบเตาเผาทำให้เรารู้ว่าในอดีตชุมชนที่นี่ประกอบอาชีพทำเครื่องปั้นดินเผา แล้วนอกจากนี้ทำไมที่นี่ถึงสำคัญนักล่ะ
เครื่องปั้นดินเผาที่ผลิตจากเตาเผาแม่น้ำน้อยเนี่ยมีการค้นพบจากการสำรวจโบราณคดีใต้น้ำนะครับ ประเทศไทยเราเนี่ยมีการสำรวจโบราณคดีใต้น้ำ จากเรือสำเภาที่จมอยู่ในอ่าวไทยเนี่ยตั้งแต่ปี 17 เป็นต้นมา ค้นพบไหสี่หูขนาดใหญ่ ขนาดกลางอะไรก็ตามแต่ นักโบราณคดีในประเทศไทยเนี่ยก็จะสันนิษฐานว่า ผลิตจากศรีสัชนาลัยสุโขทัยนะครับโดยที่มองข้ามว่า ไม่น่าจะ มาจากเตาเผาแม่น้ำน้อย จวบจนปีพ.ศ. 2531 นะครับที่จังหวัดสิงห์บุรี ก็มีการขุดค้นทางโบราณคดีเปิดเนินเตาเผา เปิดเนินซากเตาเผา นะมีการประชุมที่วัดพระปราง โดยมีหลวงพ่อแพรนะฮะท่าน เป็นองค์อุปถัมภ์ในการที่จะหาเงินมาทำการสำรวจ พอเปิดหน้าดินที่เป็นเนินซากเตาเนี่ยทุกคนตกใจครับตกใจว่าใต้เนินนั้นเป็นซากเตาที่ใหญ่มาก กว้างถึง 4-5 เมตร ยาวถึง 12-13 เมตร ใหญ่ที่สุด ในประเทศไทยตั้งแต่มีการศึกษาเรื่องเตาเผามา นักโบราณคดีในประเทศไทยทั้งหมดสันนิษฐานว่าไหสี่หูที่ค้นพบในซากเรือต่างๆที่แต่เดิมคิดว่ามาจากศรีสัชนาลัยสุโขทัยเนี่ยพลิกคำสันนิษฐานกันใหม่เลย ว่าทั้งหมดนั้นมาจากเตาเผาแม่น้ำน้อยที่บางระจันสิงห์บุรี
จากที่ที่ผู้คนจะนึกถึงแต่ประวัติศาสตร์ด้านการสู้รบ แต่ใครจะคาดคิดล่ะครับ ว่าที่นี่จะมีความสำคัญด้านเศรษฐกิจขนาดนี้
ตั้งแต่นั้นมาเตาเผาแม่น้ำน้อยจึงได้เป็นที่สนอกสนใจบ่งบอกถึงทำให้เกิดการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจและสังคมเป็นส่วนที่ส่งเสริมทำให้เกิดการค้าขายในวิถีชีวิตตลอดจนต่างประเทศได้เป็นอย่างดี
เครื่องปั้นดินเผาที่ค้นพบมากมาย รวมถึงสินค้าเครื่องถ้วยจีนที่บรรทุกสำเภามายังอ่าวไทย ของเหล่านี้ได้ถูกนำมาจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ บ่งบอกถึงการเจริญเติบโตและการพัฒนาทางเศรษฐกิจได้อย่างดีในยุคนั้นครับ ว่าแต่เขาทำกันยังไงนะ ขั้นตอนการผลิตเครื่องปั้นดินเผา
ที่ท่านเห็นอยู่คือกระบวนการผลิตเครื่องปั้นดินเผานะครับ เตาเผาแม่น้ำน้อยเนี่ยก็จะได้วัตถุดิบจากดินในท้องถิ่น ดินในท้องถิ่นแถวภาคกลางนี้ ก็จะเป็นดินที่มีเหล็กสูง และเมื่อเผาแล้วก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ ถ้าเผาอุณหภูมิสูงมากก็เป็นสีน้ำตาลเข้มมาก เมื่อขุดดินขึ้นมาจากพื้นดินแล้วก็นำมาหมัก มานวดให้เข้ากันดี แล้วก็ทำการขึ้นรูปใน กระบวนการเครื่องปั้นดินเผา ที่นี่ก็จะเป็น ขึ้นรูปด้วยแป้นหมุนก็มี ขึ้นรูปด้วยอิสระโดยใช้มือบีบก็มีนะครับจากการขึ้นรูปแล้วก็นำมาตกแต่ง อาจจะขูดขีดอาจจะมีการทำให้บางขึ้นหรือขูดขีดลวดลายต่างๆแล้วก็นำไปตากแห้งต้องตากในร่มนะครับไม่สามารถตากกลางแดดได้การตากแห้งนั้นเร่งให้เร็วเกินไปก็จะทำให้แตกได้เสร็จแล้วก็เมื่อตากแห้งแล้วก็จะนำไปเผาบางส่วนก็อาจจะไปชุบเคลือบในสมัยก่อนนั้นเป็นเคลือบจากวัสดุธรรมชาตินะครับจากขี้เถ้าผสมกับดินเลนส่วนที่ไม่เคลือบก็จะเผาอุณหภูมิต่ำประมาณ800องศาเซลเซียสส่วนที่เคลือบก็จะเผาอุณหภูมิสูงอาจจะถึง 1,200 องศาเซลเซียสเผาในเตาโดยใช้ ฟืนเป็นเชื้อเพลิง การเผานั้นใช้เวลานานนะครับ อาจจะเกือบสัปดาห์ทีเดียว การเผาที่จะดูว่ามันใช้ได้หรือเปล่า ต้องใช้ความชำนาญในการดูแสงในการดูสีของไฟที่ในเตา เมื่อเผาได้ที่แล้วเขาก็จะปิดเตารอจนเย็น เมื่อเย็นเสร็จแล้วก็จะเปิดเตาออกมา แล้วก็เอาผลิตภัณฑ์ออกมานำไปขายได้นำไปจำหน่ายได้นะครับ
ทำดีได้ดี easy life ทำดีทำง่ายแค่ใจอยากทำ